สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งหลังคา SCG Snap Lock นะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ทำมาจากเหล็กค่ะ อยู่ในกลุ่ม Metal Roof นะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนวันนี้นะคะ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยเข้าใจในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เบื้องต้นเนาะ แล้วก็ให้รู้ว่าการติดตั้งที่เป็นมาตรฐานของตัว Snap Lock เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถเอาเรื่องการติดตั้งนี้ไปอธิบายให้กับลูกค้าหรือช่างที่เข้ามาปรึกษาหน้าร้านได้เนาะ วันนี้นะคะในส่วนของเนื้อหาเนี่ยพี่จะเน้นเฉพาะการติดตั้งเท่านั้นเนาะอาจจะไม่ได้ลงลึกอย่างอื่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งก็เป็นพื้นฐานสำคัญในเรื่องของการ consult ลูกค้าได้ดีนะคะ มาดู Profile แผ่นก่อนเลยนะคะ SCG Snap Lock นะคะมี 2 Profile ให้เลือกใช้ค่ะ มีแบบท้องเรียบกับ Stiffener B นะคะ นี่นะคะ รูปแบบเป็นประมาณนี้เลย ถ้าถามว่าแบบไหนนิยมมากกว่า ก็ต้องบอกว่านิยมเท่าๆกันและกันขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกใช้เลยนะคะ โดยถ้าเกิดลูกค้าเคยมีประสบการณ์การใช้ตัวสินค้านี้มาแล้วเนี่ย เขาจะรู้เลยว่า ถ้าเกิดเราใช้แผ่นที่ค่อนข้างยาวเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิด oil canning เวลาที่แสงตกกระทบเนาะ ถ้าน้องๆยังไม่รู้ว่าเฮ้ย oil canning คืออะไร สามารถไปดูในแคตตาล็อกหน้าหลังสุดได้เนาะ โดยถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยกังวลใจเรื่อง oil canning ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เราสามารถแนะนำเป็นตัว Stiffener B นะคะ เพราะ Stiffener B เนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสการเกิด oil canning ได้นะคะเรามาดูในส่วนของตัวแผ่นกันบ้างว่าเราขายแบบไหนนะคะ ตัวแผ่น Snap Lock นะคะ เราจะมีรุ่นที่เป็นฉนวนไฟเบอร์กลาสบอร์ดอยู่ด้านใต้ นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่ามันคือฉนวน Heat Tech เนาะ แต่ถามว่าวันนี้ลูกค้าไม่สั่งตัวฉนวน Heat Tech ได้ไหม ได้ เรามีแผ่นเปล่าขายด้วยนะคะ โอเคไหม ตามนั้นนะ ทีนี้นะคะก็มาดูในส่วนของตัวกลุ่มสี ต้องบอกว่าสีของ SCG Snap Lock เนี่ยมีให้เลือกถึง 6 สีเนาะ อันนี้น้องๆรู้จากตัว Product Knowledge อยู่แล้ว โดยกลุ่มสีพวกนี้เราเรียกว่า Sound Damp ค่ะ